สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเช่นเคยครับวันนี้มีล้อมือสองแล้วก็มือหนึ่งนะครับสภาพสวยๆเลยมือสองที่เหมือนมือหนึ่งมือหนึ่งที่ตีเป็นมือสองครับวันนี้มีทั้งหมดสามชุดนะครับเป็นขอบสิบแปด สองชุดแล้วก็ขอบยี่สิบอีกหนึ่งชุดครับเดี๋ยวตามมาดูเลยชุดแรกนะครับเป็นล้องาน ที อาร์ เอ็ม ครับนะล้อกว้างเก้าทั้งสี่ล้อนะครับกว้างเก้าออฟเซ็ตศูนย์นะครับ หกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะครับล้อแบบสภาพแบบเลี่ยมๆเลยครับไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งครับอ่า เป็นไงสวยนะขอบสิบแปดนะทั้งสี่วงเลยครับสภาพสวยมากส่วนยางนะครับขนาดสองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปดครับยี่ห้อเลนโซ่ ดี วัน เอส พี ครับลายนิโตะสี่สองศูนย์นะฮะนี่ สภาพดอกยางถือว่าสวยมากยางปีไหนเอ่ยเดี๋ยวดูยางหน่อยซิยางปีอะไรเอ่ย ยางปี ยี่สิบสองนะครับอ่าสองสี่สองสองครับทั้งสี่เส้นแก้มยางไม่มีรอยแล้วก็ไม่กินข้างเลยครับแต่ว่ามีไหลตกนิดๆนะแค่นั้นเองสภาพล้อสวยมากนะครับไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งสีเดิมๆนะครับเป็นสีดำโรงงานเลยครับฝากไว้ด้วยครับชุดนี้นะเอาไปถูกๆเลยครับเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไม่มีของแถมนะถ้าอยากได้ชุดแต่งเพิ่ม หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจัดส่งให้ฟรีนะฮะเดี๋ยวตามต่ออีกหนึ่งชุดครับล้อที่ว่า ล้อใหม่ที่เหมือนมือสองเพราะว่ายังไงเอ่ยนะเดี๋ยวเรามาดูตำหนิแค่นิดเดียวเป็นล้อมือหนึ่งแต่ผมตีเป็นราคามือสองครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดด้านหน้าเนี่ย เก้าจุดห้า ด้านหลัง สิบจุดห้า ซี อี ยี่สิบแปดนะฮะอ่า ซี อี ยี่สิบแปด มาดูหน่อยที่ตำหนิตรงไหนเอ่ยอ่าวงแรกไม่มีนะอ่าอ่านี่นี่วงหน้าครับ เก้าจุดห้า เนื่องจากครับอ่าทางร้านนะครับเป็นความผิดพลาดของทางร้านเองนะครับรัดยางใหม่แล้วเผอิญว่าเอาล้อมาโชว์ให้ลูกค้าดูแล้วแล้วก็แบบวางนะครับวางแล้วมันเบียดกันนะเออมีรอยแค่นิดเดียวเองนะนี่ก็ตำหนิตรงนี้ก็บอกกันตรงนี้เลยนะฮะเป็นล้อใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานครับล้ออื่นๆสภาพสวยครับไม่มีรอยมีแค่วงเดียว เก้าจุดห้า แค่วงเดียว สิบจุดห้า สวยครับนะวันนี้คู่ยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับก็อดซิลล่าดีเซนติขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปียี่สิบนะปลายปลายปีด้วยครับ สี่หนึ่งสองศูนย์ นะสภาพสวยๆเลยดูด้านหลังครับยังไม่มีรอยการใช้งานเลยนะครับเป็นล้อใหม่จริงๆครับนะทั้ง เก้าจุดห้า ทั้ง สิบจุดห้า เลยชุดนี้ ยางสวยนะครับเดี๋ยวดูดอกยางทั้งสี่เส้นหน่อยซิว่าเป็นยังไงเอ่ยนะเป็นยางเปอร์เซ็นต์อ่ะเส้นที่หนึ่งผ่านนะ อ่าเส้นที่สองผ่านครับเส้นที่สามผ่านนะไม่มีกินข้างเลยเส้นที่สี่ ผ่านครับ อ่าก็ชุดนี้เอาไปราคาเล้าๆเลยครับซื้อล้อแถมยางครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นจ้า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จัดส่งฟรีต่อจวหรือว่าจะเพิ่มของแต่งก็เพิ่ม หนึ่งพัน บาท ทีเด็ดไฮไลท์มาดูชุดนี้นะครับใครเลื่อนผ่านถือว่าพลาดมากนะครับขอบยี่สิบชุดนี้นะเป็นล้อเลนโซ่ตัวใหม่เลยครับเลนโซ่นะฮะ หกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะฮะเก้าทั้งสี่ล้อนะครับแล้วก็ยางก็เป็นเลนโซ่ด้วยครับนะดอกโอทะเลนนะครับนะเลนโซ่ไทยนะครับขนาดยาง สอง หก ห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับปียางปียี่สิบสองนะครับนะสามสองสองสองนะครับโอ้โห อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับดอกยางสายลุยแก้มสวยมากครับนะทั้งล้อและก็ยางสภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับล้อไม่มีรอยไม่มีตำหนิไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะฮะรับประกันชุดนี้ครับวิ่งไม่เกิน ห้าพัน โลครับนะทั้งล้อทั้งยางชุดนี้เน้นใส่จอดใส่โชว์นะฮะดอกยางมาดูหน่อยสิสี่เส้นแก้มสวยการันตีนะแล้วก็ดอกสวยด้วยเส้นที่หนึ่ง โคตรสวยเลยนะฮะนี่ดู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  แบบตุ่มยังลำลำลีลำไรอยู่นะ <laughs> อ่า ก็เส้นที่สอง สวยครับเส้นที่สาม อ้าวสวยนะ เส้นที่สี่ อ้าวสวยครับรับประกันเลยว่าทั้งสวยทั้งสี่เส้นเลยทั้งล้อทั้งยางเลยครับชุดนี้ถ้าเบิกใหม่นะชุดนี้มีเกือบ หกหมื่น แน่นอนครับถ้าเบิกใหม่นะแต่วันนี้เอาไปราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยครับเนาะก็ สามหมื่นสองพัน บาทจัดส่งฟรีต่างจังหวัดนะถ้าชุดแต่งเพิ่มอีก หนึ่งพัน เอาไปเลยครับคุ้มมากๆชุดนี้ สามหมื่นสองพัน บาท เหมือนได้ของใหม่เลยครับฝากไว้ด้วยนะ สามหมื่นสองพัน ขอบยี่สิบชุดละ หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน ขอบสิบแปด สองชุดก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับพิกัดบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเปิดแปดโมงถึงสองทุ่มทุกวันนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็เข้ามาแวะดูที่ร้านได้ครับชุดอื่นๆอีกมากมายวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม